สวัสดีค่ะ Dalik Channel จะพาเพื่อนๆไปดูต้นเสริมทรัพย์เสริมลาภนะคะ ว่าเป็นสิริมงคลอย่างไร ใบเป็นยังไงต้นเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะพายุเข้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆไปเลยค่ะ ค่ะอโกนิมานะคะอยู่ตระกูลเดียวกันนะคะ ก็ให้เรื่องการเงินด้านโชคลาภนะคะ ปลูกแล้วเสริมดวงโชคชะตานะคะ ต้นเสริมทรัพย์เสริมลาภ เป็นต้นไม้ที่เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งแต่ฟอกอากาศนะคะอยู่จำเพือก ช่วยให้ดูสวยงามและดูงาสบายตาเสริมทรัพย์ความหมายของเสริมทรัพย์ก็ เสริมให้ผู้ปลูกมีทรัพย์สินเงินทองเสริมเพิ่มพูนทวีคูณนะคะ ถ้าใคร ไม่มี ตอนนี้ต้องไปหามาปลูกได้เลยค่ะเพราะว่าใบก็สวยนะคะฟอร์มสวยเป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะไม่สูงมากแล้วไอ้ลายของใบจะเป็นสีขาว เอ่อสีครีมสีเขียวนะคะ ก็แนวตั้งของใบก็สวยงามค่ะ ชอบอยู่แบบลำไรนะคะไม่ไม่ต้องแดดจัดนะคะ ถ้า ถ้าอยู่ในที่ลำไรจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วใบก็สวยดีค่ะขยายพันธุ์ก็ แยกหน่อนะคะนำไปปักชำอีกกระถางหนึ่งก็ได้แล้วนะคะแล้ว สามารถนำไปให้เป็นของขวัญของกำนัลเพื่อนๆได้นะคะงานขึ้นบ้านใหม่หรือเกี่ยวกับวันเกิด นะคะช่วยไปเสริมดวงเสริมทรัพย์ให้ผู้ที่ได้รับด้วยนะคะ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Dalik Channel ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ